จังหวัดตราดแจ้งเตือนภัยจากฝนตกหนักและคลื่นลมแรงในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรรชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายสภาพอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้บริเวณตะวันตกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังกลางมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สอง เมตร จากสถานการณ์ดังกล่าวทางจังหวัดตราดจึงขอให้ทุกอำเภอประชาสัมพันธ์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเกาะช้างและพื้นที่ที่มีความเสี่ยงดินโคลนถล่มเนื่องจากมีปริมาณน้ำฝนตกต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำในมวลดินสะสมจำนวนมากจึงมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มได้ขอให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษหากฝนตกหนักต่อเนื่องให้ประสานขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัยและให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้สิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาที่ขนาดใหญ่ที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรควรป้องกันผลผลิตทางการเกษตรที่อาจได้รับความเสียหาย ชาวเรือควรระมัดระวังในการเดินเรือและในช่วงที่มีคลื่นสูงควรงดเดินเรือทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราดที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์ หรือแจ้งผ่านไลน์ปภรับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รถพ่วงชนท้ายรถเทรลเลอร์ หลังคนขับกลับจากขนส่งสินค้าที่หาดเล็กคนขับเทรลเลอร์บอกรถเก๋งตัดหน้า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจตรีวุฒิพงษ์ล้อมวงพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้ออกตรวจสอบ เหตุรถยนต์พ่วงรถเทรลเลอร์ขนส่งสินค้าบริเวณถนนสุขุมวิทขาออกเมืองตราดหน้าซอยบัวเขียวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์พ่วงจอดอยู่หัวรถพ่วงยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน แปดหนึ่งห้าห้าห้าเก้า เพชรบุรีส่วนตัวพ่วงทะเบียน แปดหนึ่งห้าห้าหกศูนย์ เพชรบุรีสภาพด้านหน้าเรียกความเสียหายหลายจุดมีนายทรงพลเนียนแก้วเป็นพลขับโดยรถยนต์พ่วงดังกล่าวได้ชนท้ายรถเทรลเลอร์บรรทุกสินค้าหมายเลขทะเบียน หกสี่เจ็ดแปดศูนย์หก กทม ส่วนตัวพ่วงที่บรรจุสินค้าทะเบียน หกห้าสี่เก้าแปดห้า กทม มีรอยถูกชนบริเวณป้ายทะเบียนจนยุบเข้าไปมีนายสุเมธ เงียบพลกั้งเป็นคนขับ นายสมพลเล่าว่าขับรถพ่วงตาม มากับรถเทรลเลอร์ที่วิ่งอยู่ด้านหน้า เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเทรลเลอร์เกิดหยุดกระทันหันตนเองเบรกลากยาวเกือบ ห้าสิบ เมตรแต่ก็ไม่ทันทำให้ชนเข้าที่ด้านท้ายรถเทรลเลอร์จนได้รับความเสียหาย ด้านลูกน้องของนายสุเมธบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีรถยนต์เก๋งสีบรอนซ์คันหนึ่งจอดอยู่ในเลนที่เกิดเหตุ นายสุเมธได้บีบแตรให้สัญญาณแต่จู่ๆรถเก๋งได้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบัวเขียวไปทันทีทำให้นายสุเมธต้องเหยียบเบรกกระทันหันจนทำให้ถูกชนด้านท้ายอย่างไรก็ตามนายสุเมธได้ซ้อนรถจักรยานยนต์เข้าไปกับอาสากู้ภัยเพื่อติดตามหารถเก๋งคันดังกล่าวเนื่องจากเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้แต่ก็ไม่สามารถหารถเก๋งเจอพร้อมบอกรายละเอียดว่ารถเก๋งคันนี้ขับรถแบบชะลอ เหมือนจะหยุดหรือจะเข้าซอย ตนจึงต้องบีบแตรรถเก๋งที่ขับออกกลับเลี้ยวเข้าซอย ตนเองจึงหยุดรถและ ถูกรถพ่วงชนท้ายดังกล่าว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ประชาชนจังหวัดตราดกลุ่มผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค เข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรก หลังได้รับจัดสรรวัคซีนเพิ่มเติมจากกระทรวงสาธารณสุข ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด และโรงพยาบาลตราดได้กำหนดสถานที่ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรก ให้กับประชาชนผู้สูงอายุและประชาชนที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค โดยมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่นัดไว้จำนวนมากมาต่อแถวฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับการป้องกันวัคสำหรับการป้องกันโควิด สิบเก้า วัคซีนที่นำมาฉีดให้กับประชาชนในครั้งนี้เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกา ที่ได้รับจากการจัดสรรเพิ่มเติมมาจากกระทรวงสาธารณสุขจำนวน หกร้อย โดส โดยมีกระบวนการดำเนินการตั้งแต่การลงทะเบียนชั่งน้ำหนัก วัดความดันโลหิต ซักประวัติ ประเมินความเสี่ยง และลงนามยินยอม ฉีดวัคซีน สังเกตอาการ สามสิบ นาที พร้อมให้ความรู้ บันทึกข้อมูลฉีดวัคซีน และนัดฉีดวัคซีนในเข็มที่สอง โดยผู้ที่ฉีดวัคซีนทุกคนจะต้องลงทะเบียน ระบบหมอพร้อม
เมื่อสร้างเหตุแห่งความคุ้นเคยกันไว้ ต่อให้ไม่อยากให้เข้ามา เขาก็มาอยู่ดี ท่านทั้งหลาย เมื่ออาตมาปูพรมอย่างนี้ ปูเสียจนชิน จนกล้ามเนื้อเขาจำได้ จำแรงเหวี่ยงได้ ปูจนชิน ความคุ้นเคยจากความชิน เมื่อทำบ่อยเข้าก็คุ้นเคยไปเอง ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่า ในบางครั้งของชีวิต เราไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย อธิษฐานใจขอให้อย่าเกิดขึ้นเลย แต่เมื่อเราสร้างเหตุแห่งความคุ้นเคยกับกรรมนั้นไว้ เขาก็มาอยู่ดี ขอให้ฉันเกิดมาสวยด้วยเถิด ขอให้ฉันสวยด้วยเถิด แต่เมื่อเราเป็นคนไม่รักษาศีล เป็นคนขี้โมโหขี้โกรธ ความไม่สวยก็มาเป็นสมบัติอยู่ดี อธิษฐานใจขอให้เราเกิดมารวยด้วยเถิด เกิดมารวยด้วยเถิด แต่เราคุ้นเคยและทำจนชินด้วยการเป็นคนตระหนี่ ขี้เหนียว ไม่แบ่งปัน ความยากจนก็มาเป็นสมบัติของเราอยู่ดี ขอให้เรามีคู่ คู่จงซื่อสัตย์กับเราทุกภพทุกชาติด้วยเถิด แต่เราไม่ได้สร้างเหตุแห่งความซื่อสัตย์ไว้ เป็นคนแม้นจะไม่ได้นอกกาย แต่ก็นอกใจเขาอยู่บ่อยๆ สิ่งนั้นที่สร้างไว้จนชิน คุ้นเคยกันไว้ ก็มาเป็นสมบัติอยู่ดี สิ่งใดๆอย่าได้โทษใครว่าใครโยนมาใส่ในชีวิตของเราล้วนแต่เราสร้างความคุ้นเคยไว้ อาตมาปูพรมอย่างนี้มานานเป็นเวลาถึงยี่สิบกว่าปีก็คุ้นเคยไปแล้วนะร่างกายมันก็แข็งแรงอยู่พักหนึ่งแต่พอเริ่มอายุมากขึ้น เริ่มไม่ไหว ก็ต้องพิจารณาว่าความคุ้นเคยนั้นต้องปรับรูปแบบอย่างไร ทุกอย่างในชีวิตเราล้วนแต่เกิดจากการกระทำของเราเองจากความคุ้นเคยไว้วิสาสาปรมายาติพระพุทธเจ้าตรัสว่าความคุ้นเคยกันเป็นญาติอย่างยิ่งบางคนมีญาติเป็นบุญบางคนมีญาติเป็นบาปสร้างบุญไว้คุ้นไว้บุญจะเป็นเหมือนเงาตามตัวแน่นอน